สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยประกาศหอมนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบ เดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ หัวข้อที่ให้ไว้นี่คือปลายทางพิธาอาจถึงคุก ทำไมต้องถึงคุกเพราะอะไร เริ่มต้นอย่างนี้ครับ ชีวิตมนุษย์เนี่ยไม่ได้สั้นเหมือนกับยุงนะครับฉะนั้นใครไม่พอใจศาลรัฐธรรมนูญที่สั่งให้พิธาลิ้มเจริญรัตน์หยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ย ถ้าไม่พอใจก็ลองมองย้อนกลับไปในวันที่ศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหยุดปฏิบัติหน้าที่ดูบ้างนะครับ ถ้าเกิดวันนั้นโห่ฮาป่าด้วยความสะใจสู่ฮกศาลรัฐธรรมนูญว่าทำถูกต้องแล้ว แต่วันนี้ไปขุดโคตรตุลาการศาลรัฐธรรมนูญขึ้นมาด่าเนี่ยก็โปรดรับรู้เอาไว้นะครับว่าศาลรัฐธรรมนูญได้ทำหน้าที่อย่างเที่ยงตรงแล้วนะครับแต่ที่ไม่เที่ยงเนี่ยคือจิตใจของคนด่าศาลรัฐธรรมนูญนั่นแหละครับ เป็นจิตที่คิดคดแม้กระทั่งกับตัวเองหามาตรฐานในตัวนี่ไม่ได้เลยครับสถานการณ์การเมืองเป็นประโยชน์กับพรรคเพื่อไทยสมบูรณ์แบบแล้วนะครับหลังจากที่ที่ประชุมรัฐสภาเมื่อวานนี้วันที่สิบเก้ากรกฎาคมเนี่ยมีมติออกมาสามร้อยเก้าสิบห้าต่อสามร้อยสิบสองเสียงนะครับว่าการเสนอชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์รอบสองถือเป็นการเสนอยติซ้ำซึ่งขัดต่อข้อบังคับการประชุมรัฐสภาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในข้อ สี่สิบเอ็ด ซึ่งระบุว่าญัตติใดซึ่งตกไปแล้วเนี่ยนะครับ ห้ามนำญัตติที่มีหลักการเดียวกันขึ้นเสนออีกในสมัยประชุมเดียวกันเว้นแต่ญัตติซึ่งไม่มีการลงมติหรือญัตติที่ประธานสภาอนุญาตในเมื่อพิจารณาเห็นว่าเหตุการณ์ได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วนี่แหละครับก็ต้องถือว่าเป็นมาตรฐานทางการเมืองในทางกฎหมายหลังจากนี้ด้วยนะครับว่าการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีให้ที่ประชุมรัฐสภาเลือกเนี่ยหากชื่อไหนได้รับความเห็นชอบไม่ถึงครึ่งก็ถือว่าตกไปไม่สามารถที่จะนำมาเสนอใหม่ได้อีกจริงๆแล้วแปดพรรคที่จะร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยนะครับซึ่งตอนนี้ก็กลายเป็นอดีตไปแล้วเนี่ยเขารู้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับว่ามันทำไม่ได้แต่ก็ต้องปล่อยให้ก้าวไกลเนี่ยไปให้สุดทางครับจะได้ไม่เกิดข้อครหาขึ้นมาทีหลังนะครับแต่ทีนี้ลองคิดมุมกลับกันถ้าหากว่ามีการเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์สองรอบเหมือนกับพิธาเนี่ยคิดแหละครับว่าสสก้าวไกลเนี่ยเขาจะยอมมีหวังได้ค้านจนปากฉีกนั่นแหละครับ ครับมติที่ประชุมรัฐสภาคือสามร้อยเก้าสิบห้าต่อสามร้อยสิบสองเนี่ยนะครับแสดงว่าอะไร อืม แสดงว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยไม่ได้เสียงจากสวเพิ่มเลยนะครับ ไอ้ที่โม้เอาไว้บอกว่าหากได้โหวตรอบสองนี่จะมีสวสนับสนุนเพิ่มเนี่ยโกหกทั้งเพเลยนะครับ เอาละทีนี้ก็ถึงคิวของพรรคเพื่อไทยจะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล เรื่องสูตรตั้งรัฐบาลก็ว่ากันไปเยอะแล้วนะครับสูตรหลักๆเนี่ยมันจะมีอยู่แค่สองสูตรสูตรแรกคือมีก้าวไกลกับสูตรที่สองคือไม่มีก้าวไกลแค่นั้นแหละครับ แต่ว่าแนวโน้มเนี่ยน่าจะออกมาทางสูตรที่ไม่มีก้าวไกล จะมีความเป็นไปได้ซะมากกว่าก็อย่างที่บอกนั่นแหละครับว่าสวเนี่ยเขาไม่ได้โหวตคว่ำพิธานะครับแต่เขาโหวตไม่เอาก้าวไกลเป็นรัฐบาลสูตรตั้งรัฐบาลอื่นๆนอกเหนือจากนี้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นสูตรเตี๋ยวเสียวตูดอะไรก็แล้วแต่นะครับ คงจะเป็นรายละเอียดนะครับว่าจะเป็นรัฐบาลกี่พรรคและจะมีพรรคไหนบ้าง พรรครวมไทยสร้างชาติพรรคประชาธิปัตย์จะข้ามขั้วไปเป็นรัฐบาลกับเขาด้วยหรือเปล่าหรือว่าจะอยู่เป็นฝ่ายค้านเป็นเพื่อนกับพรรคก้าวไกลเขา แต่ว่าในที่ประชุมรัฐสภาเมื่อวานนี้นะครับ มีเรื่องให้ต้องคุยแค่เล่นเหมือนกันนะครับเพราะมันสะท้อนให้เห็นว่าพรรคก้าวไกลเนี่ย อ่อนหัดครับ อ่านเกมไม่ออกหรือ หรือไม่ก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรกันแน่เนี่ยนะครับ อภิปรายกันเกือบทั้งวันสุดท้ายถูกต้อนไปติดกับดักของพรรคเพื่อไทย อภิปรายในช่วงแรกๆเนี่ยดูเหมือนว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยพยายามจะเดินตามแผนของตัวเองนะครับคิดว่าเมื่อสุทินคลังแสงจากเพื่อไทยเสนอชื่อพิธาให้ที่ประชุมรัฐสภาโหวตก็สามารถโหวตได้เลย มีการเตรียมตัวมาสู้ประเด็นข้อบังคับข้อ สี่สิบเอ็ด เช่นกันนะครับแต่ดูเหมือนว่าคนในก้าวไกลเนี่ยไม่สามารถจะอธิบายให้เป็นชิ้นเป็นอันได้เลยว่าการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีไม่ใช่ญัตติตรงไหน แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ บรรยากาศในที่ประชุมสภาเนี่ยก็ไม่ได้เป็นใจกับก้าวไกลซะเลยเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขาแม่นข้อบังคับมากกว่าอธิบายให้เข้าใจได้ดีกว่าที่สำคัญเนี่ยนะครับ เหมือนกับว่าเพื่อไทยจะเป็นอัศวินขี่ม้าขาวมาช่วยก้าวไกลนะครับแต่ว่าจะช่วยจริงหรือเปล่าเนี่ยอันนี้เป็นคำถามนะครับ การอภิปรายของชลน่านศรีแก้วถ้าหากว่าฟังผ่านๆเนี่ยก้าวไกลคงจะดีใจ เพราะว่าอย่างน้อยก็มีเพื่อนมาช่วยแก้ไขสถานการณ์ในห้องประชุมไม่โดดเดี่ยวอาจจะคิดอย่างนั้น ชลน่านบอกว่าอย่างนี้ครับ ท่านประธานครับผมไม่ได้พูดว่ายติ แต่กระบวนการทำเนี่ยมันเหมือนยติ ถ้าเกิดท่านประธานไม่วินิจฉัยแล้วเนี่ยแล้วใครจะวินิจฉัยล่ะครับ ถ้ารัฐสภาจะวินิจฉัยเกี่ยวกับการบังคับใช้ข้อบังคับมันก็คือการตีความ ข้อบังคับที่มีปัญหาอยู่สองส่วนที่เขียนเอาไว้ชัดเจนแล้วว่าข้อหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด หากมีปัญหาตีความข้อบังคับให้เป็นอำนาจรัฐสภาวินิจฉัยซึ่ง ต้องลงคะแนนเสียงไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งเท่ากับว่าต้องได้เสียงสามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียงถึงจะสามารถวินิจฉัยข้อบังคับได้นะครับ แต่การโหวตครั้งนี้เนี่ยถ้ารัฐสภาได้เสียงสามร้อยเจ็ดสิบสี่เสียง ญัตติที่เสนอมาก็จะตกไปวินิจฉัยก็ไม่ได้ก็เป็นไปตามข้อบังคับแล้วเดินหน้าเข้าสู่โหวตนายกรัฐมนตรีต่อไป ดังนั้นเนี่ยท่านประธานครับ ขอให้ท่านประธานเนี่ยวินิจฉัยนะครับว่าสมาชิกสามารถเสนอยตินี้ได้โดยอาศัยข้อบังคับที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด กรณีมีความเห็นต่างเรื่องการใช้ข้อบังคับถ้าคะแนนออกมาเสียงข้างมากได้สามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียงท่านต้องยอมนะครับ แต่ถ้าไม่ได้หรือถ้าเกิดท่านได้สามร้อยเจ็ดสิบสี่เสียงเนี่ยท่านต้องยอมพวกผมเหมือนกันเพื่อให้มีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีต่อไป ถ้อยแถลงของ นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเป็นแบบนี้ ฟังๆแล้วก็ดูเหมือนจะช่วยก้าวไกลเขา แต่ที่ไหนได้ล่ะครับไอ้ข้อเสนอนี้เนี่ยมันคือการปิดประตูตีแมวเลยนะครับ นี่ไม่ใช่แนวทางที่ก้าวไกลเขาต้องการนะครับเพราะถ้าหากว่าปล่อยให้โหวตเมื่อไหร่ก็เท่ากับว่าเป็นจุดจบของพิธาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม หลับไม่ตื่นฟื้นไม่มี ประธานวันนอร์เนี่ยก็รับลูกจากชลน่านให้โหวตตามข้อบังคับที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ก้าวไกลกว่าจะรู้ตัวอีกทีหนึ่งก็สายไปซะแล้วนะครับมติออกมาสามร้อยเก้าสิบห้าต่อสามร้อยสิบสองเสียงถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยพิธาถูกเขี่ยโดยเพื่อไทยนะ ไม่ใช่วุฒิสภาครับฉะนั้นหลังจากนี้ไปคงยากที่ทั้งสองพรรคเนี่ยจะร่วมรัฐบาลกันแล้วนะครับ เห็นปิยบุตรแสงกนกกุลซึ่งเป็นเลขาธิการคณะก้าวหน้าได้มีการโพสต์ เฟซบุ๊ก บอกว่า ผลการลงมติในที่ประชุมรัฐสภาวันนี้เนี่ย ยิ่งแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของตำแหน่งประธานรัฐสภา ก็นี่แหละครับสาเหตุที่พรรคเพื่อไทยไม่ต้องการให้ตำแหน่งประธานสภาตกไปอยู่กับพรรคก้าวไกล รู้วันนี้ก็สายไปซะแล้วนะครับ ไม่มีอะไรติดมือเลยนอกจากตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร ปิยบุตรเนี่ยบอกเอาไว้อย่างนี้นะครับแต่สำหรับพิธาที่พิธาพูดคำว่า I will be back เนี่ยนะครับ จะกลับมาได้หรือเปล่า อันนี้น่าคิดนะครับเพราะอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญด้วย คือในมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเนี่ย ของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งเนี่ยบัญญัติเอาไว้อย่างนี้ ผู้ใดรู้อยู่แล้วว่าตนไม่มีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งเนื่องจากขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิก สภาผู้แทนราษฎร ได้สมัครรับเลือกตั้งหรือทำหนังสือยินยอมให้พรรคการเมืองเสนอรายชื่อเพื่อสมัครรับเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อ ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปีและปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง สองแสน บาทและให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งของผู้นั้นมีกำหนด ยี่สิบ ปี นี่ถ้าเกิดว่าศาลรัฐธรรมนูญลงโทษจำคุกจบเลยนะครับพิธากลับมาไม่ได้ต่อไปแล้วหากตัดสิทธิ์เลือกตั้งยี่สิบปีพิธาจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งอายุก็หกสิบสองครับ แต่เอานะ ยังพอมีโอกาสครับยังพอมีโอกาสติดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกต้องอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ